ต่อนนี้ไปจะได้เทศนาในสัจจะสังยุตผูกที่8สืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทางโคภะคะวาปาลิตังนาคาสีมาขายังปังสุงอโรเปตัว ภิกขุอามันเตสีตังกิงมัญญาตาภิกขเวกัตมังนุโคปะหุตะลันติ ลำดับธรรมเทศนามาในอาภิสามายาวะแข่งสัจจสังยุตอันมีมาใน มหาวาราวังสังยุตตานิกายพุทธาปริษัททั้งหลายได้ยินได้ฟังยังพุทธวาจนังดวงนี้แด่เพื่อฮือบังเกิดแต่ปัญญาที่ตามคาถาบาลีวา ในกาลครั้งนั้นพระตถาคตเจ้าก็ใจปลายเล็บจอนฝุ่นขึ้นมาก็ตะเลียกตะลาดเรียกหาภิกขุตั้งหลายมาแล้วพระตนเกียวก็เทศนาเป็นกาถาวาตังกิ่งมัญญาธาภิกขเวกตมังโนโคปะหุตะลังดังนี้เป็นต้นว่าดูลาภิกขุตั้งหลายท่านตั้งหลายจักเข้าใจข้อความนั้นเป็นดังหรือนั้นจา คือว่าฝุ่นเล็บน้อยที่ปลายเล็บของเรานี้กับมหาปัทวีอย่างไหนยังมากกว่ากันภิกขุตั้งหลายก็มากราบไหว้สา ว่ามหาปัทวีนั้นนามีมากกว่าฝุ่นที่พระตถาคตมีในพระนาคาของพระตถาคตเจ้าจ้อนขึ้นมานี้มีพระมาน้อยกว่านางนาจังเปรียบเทียมส่วนเซลนั้นกันนั่นนาบอดใดอันว่าฝุ่นที่ปลายเล็บนี้ใส มีเล็กน้อยสันใดภิกขุตั้งหลายทุกที่เสียงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมทิฏฐิผู้ตรัสรู้ยังมากกว่าของอริยสาวกะตุกของอริยสาวกะมีพระมาน้อยที่ยังเหลืออยู่ย่อมบ่ถึงการนับและปราและการเปรียบเทียมแห่งส่วนเซลเปรียบกับกองทุกอันมีในก่อนก็เสียงไปหมดไป ยากนักงาเพียงงาเจ็ดจาติสันนั้นเหมือนกัน ผู้รู้แจ้งอย่างความเป็นจริงว่านี้คือตุงนี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดตุงนี้ทุกขนิโรธาความดับทุกนี้คือนิโรธกา มินีปฏิปทาขอปฏิบัติถึงความดับทุกเหตุดังอันต้านทั้งหลาย เพิ่งกระทำความเปลี่ยนว่านี้ทุกนี้สาทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกนิโรธา ความดับทุกนี้ทุกขนิโรธกามินีปฏิปทาขอปฏิบัติถึงความดับทุกเสียงเนื้อความใน นาคาสิกขาสูตรเพียงเท่านี้แต่ดีลีลำดับนี้จะเทศนา ในป่าโปคาลานีสูตรในกาลสมัยครั้งหนึ่งภควาอันว่าพระพุทธเจ้า ก็เรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายมาพร้อมกันแล้วพระตถาคตก็เทศนาเป็นคาถาว่าไสยตาภิภิกขเวโบคารณี โดลาภิกขุตั้งหลายอันว่าสละโบคารณีนี่ยาว50 โยจนะกว้างก็ได้50 โยจนะอันเต็มไปโดยน้ำเปียงฝั่งปอว่ากาลงดื่มกินได้ มีปุกราผู้หนึ่งมาตักน้ำไป ด้านในแม่น้ำโดยป่ายยาคาตั้งหลายจะเอาไป จะเข้าใจความนี้เป็นดังหรือจาน้ำที่เขาตักโดยป่าโดยป่ายยาคากับน้ำในสระโบคาลานีอันไหนจังมากกว่ากันภิกขุตั้งหลายก็ไว้สาว่าน้ำในสระโบคารานีนั้นมีมากกว่านักนา น้ำที่เขาตักมาโดยป่ายยาคามีน้อยบ่ถึงยังการอันนับการเปรียบเทียมหรือส่วนเซลเปรียบกับน้ำในสระโบคาลานีน้ำที่เขาตักมีมากน้อยสันใดภิกขุตั้งหลายทุกที่เสียงไปหมดไปของปุกลาผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิและผู้ตรัสรู้ยังมีมากกว่าของอริยสาวกะทุกของอริยสาวกะมีประมาณน้อยมากที่ยังเหลือย่อมบอดถึงกับจากนับใดการเพียบหรือส่วนเซลเพียบกับของทุกอันมีในก่อนเสียงไปหมดไปแล้วจัก นับบาจักนักจักเปียงก็เจ็ดจติสันนานเหมือนกัน ผู้ใดยอมรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี่ทุกนี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกนี้ทุกขนิโรธะความดับทุกนี้ทุกขนิโรธกามินีปฏิปทาขอปฏิบัติถึงความดับทุกเหตุดังอัน ท่านตั้งหลายเปิงกระทำความเปลี่ยนว่านี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกนี้ทุกขนิโรธะความดับทุกนี้ทุกขนิโรธกามินีปฏิปทาคอปฏิบัติถึงความดับทุกเสียงเนื้อความนายปกขรานีสูตรเพียงเท่านี้ดีลีลำดับนี้จักได้เทศนาใน สามเพจสูตรความว่าในกาลสมัยครั้งหนึ่ง พระตถาคตเจ้าก็ตรัสเรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายมาพร้อมกันแล้วก็เทศนาเป็นคาถาว่าไสยถาปิภิกขเวยติมามานาติโยสังสันตาสันตติสาเมตังดุลาภิกขุตั้งหลายเพียบเหมือนแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำคงกายะมุนาอาจิลวดีสรภูมหิย่อมไหลบ่ขาดสายในที่ใด ผู้กลาผู้นั้นตักเอายังน้ำนาไปสองสามหยดจากแม่น้ำอันนั้นท่านตั้งหลายจะเข้าใจในข้อความนั้นเป็นดังหรือนั้นจา อันว่าน้ำสองสามหยดที่เขาตักไปกับน้ำที่ไหลไปในประสบกันอันใหญ่นักจะกว่าอันไหนจะกว่ากันนั่นจาภิกขุตั้งหลายก็ไว้สาวาดน้ำที่ไหลไป ประสบการนั้นนานักกว่าน้ำที่ปุกราพูดนาได้ตักไปสองสามหยดนั่นกว่าเพียบกันบอดใดบอดเต้าส่วนเซลกับน้ำที่ไหลไปประสบการนั้นดีลีก็และภิกขุตั้งหลายทุกขาที่เสียงไปหมดไปของปุกราพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้ตรัสรู้ยังนักกว่าของอริยสาวกาทุกของอริยสาวกะมีประมาณน้อยกว่าที่เหลือย่อมบอดถึงการได้นำการเปรียบเทียมส่วนเซล เตรียมกับกองทุกอันมีก่อนเสียงไปหมดไปอย่างนั้นก็เจ็ดจาติสันนั้นดีลีผู้ใดย่อมรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกนี้ทุกขนิโรธะความดับทุกนี้ทุกขนิโรธกามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติถึงความดับทุกเหตุดังอันต้านตั้งหลาย เปิงก็ตามความเปลี่ยนว่านี้ทุกเหตุเกิดทุกนี้ตั้งกะดำทุกนี้พอปฏิบัติถึงความดับทุกในกาลเวลาหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เทศนาแก่ภิกขุตั้งหลายว่าดูลาภิกขุตั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่เหล่านี้คือแม่น้ำคงกาย่อมมุนาอาจิลวาดีสาลาภูมหิย่อมไหลไปบ่ขาดสายในที่ใดน้ำตั้งหลายเหล่านั้นก็เปิงจักเสียงไปหมดไป เว้นหนาหยดน้ำสองสามหยดเสียท่านตั้งหลายเปิงเข้าใจความข้อนั้นเป็นดังหรือจา น้ำที่มาประสบกันย่อมเสียงไปหมดไปกับน้ำที่ยังเหลืออยู่สองสามหยดนั้นอันไหนจังนักกว่ากันอันจาภิกขุตั้งหลายก็ไว้สาว่าน้ำที่เสียงไปหมดไปนั่นนาที่ไหลมาประสบกันนักกว่าน้ำสองสามหยดมีประมาณน้อยที่จักเพียบเทียมย่อมบ่ถึงการนับเพียบเทียมกับส่วนเซลล์กับน้ำที่ไหลมาเสียงไป น้ำสองสามหยดนานเรืออยู่สันใดภิกขุดังลายตู้ก็เสียงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมโดยทิฏฐิผู้ตรัสรู้เนี่ย ยังนักกว่าของอริยสาวกะทุกของอริยสาวกะมีประมาณน้อยกว่าที่ยังเหลือ ย่อมบ่มีการนับการเพียบเทียมโดยส่วนเซลล์เพียบเทียมกับกองทุกอันมีก่อนที่เสียงไปหมดไปอย่างนักก็เพียงเจ็ดจาติสันนานเหมือนกันผู้ใดรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี้ทุกนี้เหตุคือเกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุก เหตุดังอันตานตั้งนายก็เปิงกระทำความเปลี่ยนว่านี้ทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกเสียงเนื้อความใน สัมมาเพจสูตรเพียงเท่านี้แต่ดีเล ในลำดับนี้จังได้เทศนาในปัทวีสูตรความว่าการสมัยคาบหนึ่งพระตถาคตเจ้าก็เรียกยังเจ้าภิกขุตั้งนายมาพร้อมกันแล้วพระตนเกี้ยวก็เทศนาบาดุลาภิกขุตั้งหลายยังมีปุกราผู้หนึ่งเก็บเอายังก้อนดินประมาณเต้าเม็ดข้าเป่าเจ็ดก้อนจากแผ่นดินอันใหญ่นี้ไปต้านตั้งหลายก็จะเข้าใจความข้อนี้เป็นดังหรือนันจาอันว่าก้อนดินเต้าเพชรกระเป๋าเจ็ดก้อนตีนี้เขาเก็บไปแล้วกับแผ่นดินอันใหญ่อย่างไหนจักนักกว่ากันนั่นจา พี่ขุตั้งหลายก็ไว้สาว่าแผ่นดินใหญ่นักหนานักกว่ากับก้อนดินเจ็ดก้อนนั้นเต้าเม็ดข้าวเปล่ามีประมาณน้อยมากบ่เปิงนับนะบ่เปิงหากนับและเปรียบเทียมส่วนเซลกับแผ่นดินใหญ่นั้นแล้วกาก้อนดินเต้าเม็ดกระเป๋าเจ็ดก้อนที่เขาเก็บเลี้ยวมีประมาณน้อยดีๆสันใดภิกขุตั้งหลายตุกตั้งหลายที่เสียงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิและผู้ตรัสรู้ ยังมากกว่าของอริยสาวกะทุกของอริยสาวกะมีประมาณน้อยที่ยังเหลืออยู่ย่อมบ่ถึงการนับการเพียบเทียมหรือส่วนเซลเพียบกับกองทุกอันมีในกาลก่อนก็เสียงไปหมดไปแล้วอย่างนั้น ก็เพียงเจ็ดจาติสัตว์นั้นเหมือนกันปุคคละผู้ใดรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี่ทุกข์ นี่เหตุคือเกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นี้ลี ก็ในกาลสมัยครั้งหนึ่งพระตถาคตเจ้าก็เรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วก็เทศนาว่าดูลาภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนแผ่นดินใหญ่เธอเปิงเถิงเสื่องอันเสียงไปหมดไปเว้นแต่ก้อนเหก้อนดินประมาณเท่าเม็ดกระเป๋าเจ็ดก้อนเสียต้านทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นดังหรือจาอันเสียงไปหมดไปแห่งแผ่นดินใหญ่กับก้อนดินประมาณเท่าเม็ดกระเป๋าเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่อย่างในจะนักกว่ากันนั่นจาภิกขุทั้งหลายก็ไว้สาวาความเสี่ยงไปหมดไปของแผ่นดินใหญ่นั้นนานักกว่าอันว่าก้อนดินมีประมาณเจ็ดก้อนนั้นมีประมาณน้อยที่เหลือยังถึงการนับการเพียบเทียมหรือว่าส่วนเซล เพียบกับความเสี่ยงไปหมดไปแห่งแผ่นดินใหญ่แล้วก้อนดินประมาณเต้าเม็ดกับเราเจ็ดก้อนยังเหลืออยู่สันใดภิกขุทั้งหลาย ทุกที่เสี่ยงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้ตรัสรู้อย่างหนักกว่าของพระอริยสาวกะทุกของพระอริยสาวกะมีประมาณน้อยกว่า ที่ยังเหลืออยู่ย่อมบ่มีการจังนำการเพียบและส่วนเซลกับกองทุกอันมีในก่อน อันมีในก่อนที่เสียงไปหมดไปอย่างนางเพียงเจ็ดจาติสันนานเหมือนกัน ปุคละผู้ใดรู้แจ้งแห่งความเป็นจริงว่านี่ทุกนี้เหตุที่เกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกเหตุดังอันต้านทั้งหลายเปิงก็ตามความเปลี่ยนว่านี้ทุกนี้เหตุที่เกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกแต่ดีลีเสียงเนื้อความปัทวีสู่แต่ดีลีลำดับนี้จังใดเทศนาในสัม มุทธสูตรความว่าในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็เรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วก็เทศนาว่าภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายมีปุคคละผู้หนึ่งมาตักเอาอย่างน้ำมหาสมุทรไปสองสามยศพวกท่านทั้งหลายเข้าใจข้อความนี้เป็นดังหรือจาอ่านว่าน้ำสองสามยศนั่นนาที่เขาตักไว้กับน้ำมหาสมุทรอันไหน อันใดจังนักกว่าการดีลี ภิกขุตังหลายก็โยงอัญจุลีขับไว้ว่าน้ำมหาสมุทรนั่นใจนักกว่าดีลีอันว่าน้ำที่เขาตักไว้สองสามหยดมีเท่านั้นมีน้อยกว่านักหนามีประมาณเพียบกันบ่ได้หรือส่วนเซลในมหาสมุทรใดน้อยดีลีพระมุนีตถาคตเจ้าจึงกล่าวว่าดูลาภิกขุตังหลายทุกที่เสียงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมโดยทิฏฐิและผู้ตรัสรู้ยังมากนักกว่าอริยสาวกาทุกของอริยสาวกามีประมาณน้อยที่เหลืออยู่ย่อมบ่ถึงการนับการเปรียบเทียมหรือส่วนเซลเปรียบกับของทุกอันมีในก่อนที่เสียงไปหมดไปอย่างนั้นเพียงเจ็ดจาติสันนั้นเหตุดังอันผู้ใดย่อมรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่า นี่ทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกแต่แล ลำดับนี้จักได้เทศนาว่าดูลาภิกขุตั้งหลายเพียบเหมือน มหาสมุทรเปิงถึงความเสี่ยงไปหมดไปเว้นแต่น้ำสองสามหยดเสียพวกท่านตั้งหลายเจ้าข้อใจความก่อนนั้นดังหรือจาน้ำในมหาสมุทรเสียงไปหมดไปแต่หยดน้ำสองสามหยดยังเหลืออยู่อย่างในจังมากกว่ากันนั่นจาภิกขุตั้งหลายก็ไว้สาวาน้ำมหาสมุทรนั่นนามากกว่าอันว่าหยดน้ำสองสามหยดนั้นน้อยกว่ามีประมาณน้อยกว่าย่อมบ่ถึงการนับการเปรียบและส่วนเซล เพียบกับน้ำในมหาสมุทรที่เสียงไปหมดไปน้ำสองสามหยดยังเหลืออยู่สันใดภิกขุตั้งหลาย ทุกที่เสียงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้ตรัสรู้ยังมากกว่าของพระอริยสาวกะอันว่าทุกของพระอริยสาวกะมีประมาณน้อยที่เหลืออยู่ย่อมบ่ถึงจักนับการเพียบหรือส่วนเซล เตรียมกับกองทุกอันมีในก่อนที่เสียงไปหมดไปแล้วอย่างนักก็เพียงเจตยาติสันนั้นผู้ใดย่อมรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี่ทุกนี้เหตุเกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกเหตุดังอันต้านตั้งหลายเปิงกระทำความเปลี่ยนว่านี่คือทุกนี้เหตุเกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกก็เสียงเนื้อความใน พระสูตรสองแต่เพียงนี้ดีลีลำดับนี้จักได้เทศนาในปปะตูปมาสูตรในกาลหนึ่งพระตถาคตเจ้าเรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วก็เทศนาว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายมีปุกราผู้หนึ่งก็มาเก็บเอายัง เหตุยังหินทรายเต้าเมเจือผักกาดเจ็ดก้อนของดอยอันชื่อว่าหิมะวันตันตั้งหลายจักเข้าใจความข้อนี้เป็นดังหรือจาอันว่าก้อนหินเต้าเม็ดเจือผักกาดเจ็ดก้อนที่เขาเก็บไว้แล้วกับดอยที่ชื่อว่าหิมะวันตาอันใหญ่จักอันไหนจังนักกว่ากันนั่นจา ภิกขุตั้งหลายก็กราบไหว้สาว่าโดยชื่อหิมวันนั้นนักกว่าก้อนหินที่เขาเก็บไว้เต้าเจือผักกาดเจ็ดก้อนนั้นนับกว่านักกว่าแต่ดีลีบ่มีการนับแปรเพียบเทียมใดส่วนเซลใดเพียบเทียมกับดอยหิมวันตาก้อนหินเต้าเม็ดเจือผักกาดเจ็ดก้อนอันเขาเก็บไว้แล้วสันใดภิกขุตั้งหลายทุกที่เสียงไปหมดไปของปุกราผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยทิฏฐิ ผู้ตรัสรู้ยังมากกว่าของอริยสาวกาตุกของอริยสาวกามีพระมหาน้อยที่จักนับลืออยู่ย่อมบ่เทิงกาลนาบเพียบเทียมหรือส่วนเซลเทียมกับกองตุกอันมีในก่อนที่เสียงไปหมดไปแล้วอย่างนั้นก็เพียงเจ็ดจติสันนั้นเหมือนกัน ผู้ใดยอมรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี่ทุกนี้เหตุที่เกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกดีดีพระตถาคตก็เทศนาเล่าจันจาว่าดูภิกขเวดูลาภิกขุเพียบเหมือนดอยหลวงชื่อหิมวันตาเปิงว่ามีความเสี่ยงไปหมดไปเว้นแต่ก้อนหินเต้าเจือพักกาต้านตั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นดังหรือจาความเสี่ยงไปหมดไปแห่งดอยหลวง อันชื่อว่าหิมวันกับก้อนหินประมาณเต้าเม็ดผักกาดเจ็ดก้อนที่ยังเรืออยู่อย่างในจังนักกว่ากันนั้นจา ภิกขุตั้งหลายก็มากราบไหว้สาว่าอันว่าความเสี่ยงไปหมดไปของดอยหลวงที่ชื่อหิมวันตะนันนานักกว่าอันว่าก้อนหิน เต้าเม็ดพันธุ์ผักกาดมีประมาณน้อยยิ่งนักแต่เรือย่อมบ่เทิงการนับการเพียบเทียมหรือส่วนเซลเพียบกับความเสี่ยงไปหมดไปของโดยชื่อหิมวันตานานหินทรายเต้าเม็ดผักกาดเจ็ดก้อนยังเรืออยู่สันใดภิกขุตั้งหลายทุกที่เสี่ยงไปหมดไปของปุคละผู้ถึงพร้อมโดยทิฏฐิและผู้ตรัสรู้ยังนักกว่าของอริยสาวกาทุกของอริยสาวกะยังมีน้อย ที่ยังเหลือบ่ถึงการนับการเพียบเทียมหรือส่วนเสียวเพียบกับกองทุกอันมีในก่อนนี้เสียงไปปดไป เพียงเจ็ดจาติสันนั้นปุคละผู้ใดรู้แจ้งตามความเป็นจริง นี่ทุกนี้เหตุเกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกท่านตั้งหลายเปิงกระทำความเปลี่ยนว่านี้คือทุกนี้เหตุเกิดทุกนี้ความดับทุกนี้ขอปฏิบัติถึงความดับทุกดังนี้แต่ดีลี เสียงเนื้อความในปปาตูปมาสู่สองเพียงเท่านี้ เทศนาในอภิสมัยวัคแห่งสัจจาสังยุตอันมีมาใน มหาวารวัคสังยุตานิกายพุทธาปริษัททั้งหลายได้ฟังก่อนนับว่าเป็นบุญยังแต่แด่ ยังจักได้แต่ปฏิปตานิธิตาขีญาอันก็บังคมสมเร็จเสด็จ